โอ้โอ้
ไงทุกคน เราใช้เวลามากมายช่วยกันพัฒนาระบบกลยุทธ์กิลด์เพื่อใช้ต่อกรกับจอมมารไพมอน เพื่อช่วยให้เข้าใจระบบใหม่นี้มากขึ้น เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว เชิญผู้พัฒนาเกมค่ะ
โอ้
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
เจ้ากระดาษนั่นมันอะไรเนี่ย
อ๋อ เรื่องนั้นเองสินะก็แบบว่า ที่อยู่นี่คือกิลเรดละ เข้าไปตรงนี้แล้วเลือกผู้พิทักษ์มาหนึ่งตนในการต่อสู้จะมีเวลากำหนดอยู่ต้องทำให้พลังของผู้พิทักษ์หมดลงจึงจะชนะ โจมตีเข้าไปโจมตีไปด้วยชัดไปด้วยชนะแล้วเมื่อชนะจะได้รับผู้พิทักษ์ที่สู้ด้วยเป็นของขวัญสามารถเรียกผู้พิทักษ์นั้นออกมาช่วยในการต่อสู้ส่วนตัวได้ด้วย ง่ายมากเลยนะ ว้า
ผู้กล้าใหม่ก็มาสนุกด้วยกันได้นะ
พูดซะหมดแรงเลย
พูดไปก็คงไม่เห็นภาพงั้นลองไปศึกษาโดยตรงในสถานการณ์จำลองกันเลยสิ Mission ทำให้พลังของโททังกี้หมดลงภายในเวลาที่กำหนด เริ่มได้
จะปราบให้ได้ภายใน3 ชั่วโมงเลย โอ้โหสุดยอดเลย โทเทมนี่มันอะไรเนี่ย ต้องให้ขอพรด้วยไหม ลองเจอลูกเตะนี่หน่อยเป็นไง
โอ้โหนี่พลังของการอัปเกรดเหรอ
ไม่มีเวลาแล้ว
ลุยเลย
แพ้งั้นเหรอ เออ
ยินดีด้วยนะทุกคน
เย้ สำเร็จแล้ว
จากนี้จะสามารถเรียกผู้พิทักษ์ไปช่วยในการต่อสู้ส่วนตัวได้ด้วย เรนเจอร์จะปกป้องความสงบสุขของจักรวาลให้เอง
ดีละ LINE Rangers ลุยเลย
ไปตามหา เยลโล่กันเถอะ